สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะ ช่องที่ทำทองม้วนสดและทองม้วนกรอบนะคะ ขณะนี้นะคะและวันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ 13 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้ เรามาออกบูธที่เทศบาลบางเมืองนะคะ วันนี้มีงานกลุ่มของสตรีนะคะ สตรีบางเมืองนะคะ ขณะนี้เราอยู่ที่นี่นะคะ จะ 7 โมงแล้ว เราออกบูธนะคะ วันนี้เราเอาของมานะคะ ก็มีร้านค้าต่างๆมากมายนะคะ ตอนนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตจัดของก่อนนะคะ
นะคะแพทย์นงและทีมงานเชิญด้านหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวเมื่อแพทย์นงมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ซ้อมเพลงสตรีบางเมืองกันนะคะ ต้นเสียงของเรามาแล้วต้นเสียงของเรามาแล้ว
ตอนนี้นะคะจะ
ด้านหน้าขอ
9 โมงแล้ว ร้านเราก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ
15 ท่านเลยด้านหน้ามาได้เลยนะคะเรียนเชิญค่ะพี่ๆ
เราขายไปได้บ้างแล้วนะคะ
เว้าย่อย
เว้ายอบ่ อันนี้มาเจอสาวภูไทยสกล อันนี้ยอเนาะ ยอสกล อันนี้ซิม พี่ เจ้าอยู่อันชุมชนไหนคะ
กุลิ
อ๋อเอ้า เอาอันนี้เคลนะคะรสใหม่นี่เคลนะคะผักเคลเนี่ยเคลใบเตย อ่ะสดชิมให้หนูแน่ทั้งสดทั้งกรอบพี่
มีชุมชนไหนทางด้านซ้ายมือของน้องติ๊กนะคะยัง
มา
ไอโยไอโย
มีที่ว่างขอเรียนเชิญเลยนะคะ
โอ้
นะคะพี่แม่
กลางนาซอย 2
เรียนเชิญค่ะ
เอ้าเปิดนี้ใช่ค่ะใช่ อันนี้เป็นเคลนะคะ อันนี้เป็นกรอบ อันนี้หนูก็เฮ็ดเองเด้อค่ะ อันนี้ค่ะ
อายุก็ยังน้อยอยู่
อ๋อมาน้อยนะคะ50 กว่าแล้ว
ตอนนี้เก้าอี้สีดำนะคะ
สวยอยู่
เอ้ยขอบคุณค่ะ
ประมาณแถว 4แถว 5นะคะตรงกลาง
สาวผู้ไทยก็อุดหนุนสาวผู้ไทยนะเนาะ
นะคะ
ค่ะเสื้อเหรอคะสั่งในเน็ตค่ะ ตัวถูกๆเอง100 กว่าบาทของป้าก็สวย ป้าก็ใส่เหมือนใส่คือ วันนี้มีแต่คนสวยๆใส่ผ้าไทยกันมาหมดเลยวันนี้
อันนี้ก็เอฟมา
F มาใช่ไหมหนูไม่ได้ F หนูสั่งไอ้เนี่ย
เสื้อผ้าแถวอยู่เพื่อนน่ะเต็มตู้เลยผ่าน
บ่ โอ้เจ้าพอตัวน้อยเจ้าก็ใส่คือเนาะ
ภารกิจที่1ค่ะ
เออเดี๋ยวเอา
อันนี้ อันที่พี่เลือกไว้เขียนชื่อเวลาจะกลับมาเอาส่วนสดนี่ เวลาจะกลับมาเอามันจะร้อน หนูจะบอกเนาะ
อ๋อนี่ของ
เดี๋ยวนะคะหนูเขียนชื่อไว้ก่อน
ไง
จ้าเดี๋ยวขออนุญาตแพ็คสินค้าลูกค้ากันนะคะ
และในส่วนของท่านสมาชิกสภาเทศบาลครับท่านแรกนะครับผมท่านอนุชานาคทิมครับรองประธานเทศบาล ท่านต่อไปท่านเฟื่องวุฒิจินตาวันนะครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ ท่านต่อไปท่านนวพงษ์พันธ์ครับเริงทรัพย์สมาชิกสภาเทศบาลครับ และท่านต่อไปท่านวีระเลิศเรืองครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ ท่านต่อไปท่านปรีชาแซ่โง่สมาชิกสภาเทศบาลครับ ท่านต่อไปท่านอลงกรณ์ยั่งยืนสมาชิกสภาเทศบาลครับ ท่านต่อไปท่านธีระโชติพันธ์ครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ
สวัสดีค่ะน้ำพริกลุงโหน่งนะคะ
ท่านต่อไปท่านวันเพ็ญสุขสมบูรณ์ครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ
อันนี้มาดามหวานเจี๊ยบน้ำมะพร้าวอ่อน
และท่านต่อไปท่านทัศนีแก้วน้อยสมาชิกสภาเทศบาลครับ
อ้าวสวัสดีค่ะแหมวันนี้ทำไมมาสวยจนจำไม่ได้เลย
และอีกหนึ่งท่านครับท่านภรรยาสิริ
อันนี้กะปิค่ะจาก
กระปุกเท่าไหร่
ภูมิครับ
นคร
คะพี่
สมาชิกสภาเทศบาลครับ
กระปุกละ100 ค่ะ
โอเคหนูเอาไว้
ค่ะ ไอเนี่ยกุ้งมันเยอะเวลาตำน้ำพริกอะกุ้งจะเยอะมากเลย
พี่ชวี เทศบาลค่ะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
นี่พอดีขาดกะปิ
ไปค่ะท่านชุติมา
จ้ากะปิ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะเอาไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยวันนี้ทองม้วนอยู่โน่นเหรอคะ
หนูนาผู้อำนวยการกอง และผู้นำสตรีของเรานะคะ
ใครมาส่ง
ท่านขวัญเรือนนาคอินประธานกลุ่มพัฒนาสตรี
พี่ที่บ้านมาส่ง
อ๋อ
เทศบาลตำบลบางเมืองค่ะ
พี่นึง
ฝากไว้ก่อนเนาะ
จ้ะฝากไว้นะ
ลำดับถัดไปนะคะจะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญคณะผู้บริหารนะคะหัวหน้าส่วนนะคะ
อันไหนอะ อันไหนคะ มีหลายสีใช่ไหม
เฮ้ยหมด
ได้
ป้าตูสวัสดีค่ะ
แล้ว มันมีมา10ใบ
ในส่วนนี้ค่ะ
สรุปตอนนี้ใบเท่าไหร่อยู่ที่ใบเท่าไหร่
นะคะ
อยู่ที่ใบเท่าไหร่คะพี่
ตอนนี้28เพราะมันมีล็อกกลางรุ่นนั้นไม่มีล็อกกลาง
นะครับในโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลตำบล
ใช่ไหม เอากี่ใบ มัน
อย่า
บางเมือง
หมดแล้วเนี่ยไม่มี
เพิ่ง
ครับ
ของแล้วเนี่ย
กลุ่มพัฒนาสตรี
หนูจะไปเสนอเขา28แล้วจาก25ใช่ไหม คือต้นทุนมา 28 แล้วอ่ะ
แล้วนะคะในส่วนของทีมงานวิทยากรพี่ตุ๊ก The Power Team นะคะนำมาโดยท่านณฤมล
ลายมัน ยากไง
อันนี้คะน้าคิวนะคะ นี่ผลิตภัณฑ์
กราบเรียนท่านประธานในพิธีครับท่านนาวาเอกอนุสักดิ์พิครับผม
คิวใบเตยนะคะรสชาติใหม่นะคะที่เรามา
นายอิทธิชัยสุรีครับปลัดว่าการตำบลบางเมืองในนามของคณะทำงาน
คลิปที่แล้วที่เราทำคลิป มาเอาผักที่เทศบาลบางเมืองนะคะไปทำ
ในการทำโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มพัฒนาสตรีประจำงบประมาณพ.ศ.
นะคะ
2567 ดังนี้ครับขอกราบขอบคุณท่านประธานในพิธีครับที่ท่านได้กรุณาครับให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีของวันนี้ครับผมขออนุญาตเรียนรายงานวัตถุประสงค์ของการทำโครงการครั้งนี้ครับขอโดยสังเขปดังนี้ครับ
บรรยากาศในงานนะคะ
เพื่อให้สตรีนะครับได้มีความตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเองครับในการที่จะมี